ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับผม ZaTle นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนสมัครเน็ตนะครับ AIS นะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาท เอ่อจำนวนเวลาในการใช้คือ สาม วันนะ แรง หนึ่ง MB ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผม ก็สมัครตามผมนะครับ จันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดศูนย์เก้าหก ดอกจัน หกแปดสาม เจ็ดศูนย์สี่นะครับผม อ่า แคปหน้าจอได้เลยนะ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์เก้าหก ดอกจัน หกแปดสามเจ็ดศูนย์สี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะ ก็โทรออกเสร็จแล้วมันก็จะได้ข้อความแบบนี้มาครับผม อ่า ก็ข้อความแบบนี้ อันนี้ คุณเริ่มใช้เหมา ห้าสิบห้า บาทนะครับ เน็ตไม่จำกัดความเร็วนาน สาม วันนะครับผม อ่า เน็ตนี้ลืมบอกไปนะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับผม ใช้ สาม วันนะครับผม ไม่ลดสปีดครับ และไม่อั้นด้วย เล่นแล้วไม่มีแพ็กเกจหมดนะครับ เล่นได้ยาวๆครับ จนกว่าวันที่มันกำหนดจะหมดนะครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับผม ติดตามให้ด้วยนะครับ